ชัดไหมคะ <laughs> แตกติดโคลน เอาเอา เอา เอา <laughs> โอ้ชุดสวย ชุดสวยๆของวันนี้ <laughs> เออเสียงดัง โอ้โห เสียงดัง เดี๋ยวเขาจะทิ้งตัวลงนอนเลย โอ้ย ดูสภาพชุด ดูสภาพชุด โอ้ย โอ้โห โอ้โห ดูยกขา โอ้โห โอ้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  สุดยอดจริงๆเลย ดูดู ดูค่ะ โอ้ โอ้ย โอ้ย ดู ดูสภาพชุด โอ้ย ใครเนาะจะมาซักชุดให้แตกๆเนาะแตกๆ <chuckles> โอ้ย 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 ปาด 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 โอ้โห <chuckles> โอ้โห แตกๆสุดยอดเลยนะคะ
อย่างออว่าเกิด
แตก แตกไม่สงสารชุดเลยหรือไงเนี่ย แตกไม่สงสารคนซักเลย โอ้ย โอ้ย <chuckles> โอ้โห ดูสภาพ <chuckles> เครื่องซักผ้าร้องไห้แล้ว <chuckles> สงสัยเครื่องซักผ้าต้องทำงานหนักแน่ๆเลย <chuckles> โอ้ย <chuckles> เออ <chuckles> โอ้ <chuckles> ชุดเอียงเพราะว่าหนักข้างหนึ่งนะคะ <chuckles> หนักข้าง
ใครจะเอาไปซักก็เอาไปเด้อ
<laughs> อันนี้ อันนี้ชุดหรือผ้าคีริ้วเนี่ยแต๊ก <chuckles> สุดยอดจริงๆเลย เนี่ยมีชน มีชน ชนพี่วันดีอีก เอา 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 จะทำอะไรนะ โอ้ โอ้ย เออ <chuckles> เอา เอา สู้ไปเบียดเขานะคะ โอ้ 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 โอ้โห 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 โอ้ เออ เออ <chuckles> เออ เออ โอ้โห สุดยอดเลยแตก เหมือนยิ่งพูดเหมือนยิ่งยุได้นี่ ยิ่งพูดเหมือนยิ่งยุ ยิ่งพูดเหมือนยิ่งยุ <chuckles> สภาพชุด
กันไทยมือที่หน้าจองแตก
สภาพชุด
ยกขวา
<chuckles>
เออยกมวย ยก มวย
จับมาเด้อ
ยก ยก
แต่ที่จะเลิกเดซัก
ได้ดอกกะละมังเยอะ
กะละมัง
กะละมังเชิญได้แบบที่สุด
ตอนนี้ถอดชุดแล้ว แต่บอกเต็มที่ได้นะคะ สภาพพื้น เออ อืม เสียงดี เสียงดี เยอะ ตอกแตกเสียงดีมากเลยค่ะ
กินกล้วยแล้วกินกล้วยแล้ว
เออ เสียงดีจริงๆเลย
ตากินกล้วย
<chuckles> จะไปกินนมยายเขาจะไปจุ๊บนมยายด้วยนะ ยายเขาก็ยืนนิ่งให้จุ๊บนมอยู่นะคะ เออ เออ <chuckles> เสียงดังฟังชัดมาก โอ้ย มีย่อขา มีย่อขา เอา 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 แตกจะ เอาโอ้ย
น้องโยเอ
แตกมีความพยายามมากเลย
น้องโยเอ
เอ้ย
น้องโยมมแม่ละ
ยาย ขอกินนมหน่อย <chuckles> ไปไม่ถึง ไปไม่ถึงนะคะ <chuckles> ค่ะนึกว่าแม่หรือเปล่าเนี่ย
จะบอกที่มอมต้อนเน่าแบบนี้
เออ
<chuckles>
มอมกว่าก็มอมยืนโลแล้วมอมดูดีแล้ว
อ้าย
เดี๋ยวออนไอพีคอมพิวเตอร์
<chuckles>
อยากเรียนไว้แม่
มอมมันคือจะมอมมันไปแล้ว มาคุมแล้วมอมยังไง
อืม อ๋อ แตกแตกหลุด <laughs> โอ้โหโอ้โห
หนึ่ง
มุ่งหน้ามาแล้วเด้อ มุ่งหน้ามาแล้วเด้อ แตกบอกแตกคิวแล้ว <laughs> โอ้
แตกแม่คอเพื่อนแท
แตกทำไมมากิน้ก่อนเขาเลย้เนี่ย
โอ ยไปกินก่อนแม่แล้ว
เอ้ย กินก่อนแม่กินก่อน้ยาย
โอ ยหิวโบ
กินก่อนพี่เลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่ยุ้ย
ครับครบแล้วครับอันนี้ไปให้แม่น้ำหวานนะครับ
<laughs> แตกแอบมาปล้นเสบียงนะคะ <laughs>
แท็ก
ดีใจมากเลยนะคะ
มานี่เร็วแท็กมานี่เร็วเร็วเร็ว
โอ้โห โอ้โหอ้วนไปกินกับพี่เลย ไปกินกับยาย <laughs> โอ้
ถอย ไปอะไรวะ
<laughs> แตกแตกหลุดนะคะ ตอกแตกหลุดมา <laughs>
จะกลับโนกันจ้าแล้วกลับโน
โอ้โห อร่อยมากเลย โน่ ไม่สนใจตะกร้าผลไม้ของยายแล้วก็พี่วันดีเลยนะคะ
เดี๋ยวดูมัน
ปล่อยให้พี่วันดีนะเหน็บ เอ่อ กล้วยไว้ที่ขนาย
เออ
ก็ตอกแตกหนีมากินขนมเลยจ้า อร่อยไหมแตก ตอกแตกเอ้ย อร่อยไหมนอ โอ้โห กินเงียบเชียวนะคะแม่แม่
แดง
<laughs> ตอกแตกทิ้งผลไม้เลย เจอขนมนะ เจอขนมมันทิ้งผลไม้เลยจ้า เออโห <chuckles> อร่อยไหมอ้วน ตอกแตกหวีผมบ้างนะ ยิ่งมีเยอะๆอยู่ <laughs> ผมชี้มากเลยค่ะ ยังไม่ปิดเหรอคะ วันนี้หมดไหม หมดแล้วค่ะแม่แอนค่ะ วันนี้เมื่อกี้มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ มาเหมาให้ ตอนแรกก็ว่าจะปิดแล้วแหละค่ะ เพราะว่าดึกมากแล้วนะคะ เนอะ ตอกแต่ขอทิ้งตะกร้าผลไม้นะคะ จากยายแล้วก็พี่วดีนะคะ มายืนกินขนมเลยอะ หลุดมานะคะ
ยายแล้วแซกหลุดยายแล้ว
<laughs> แต่ไม่สนใจใครเลยจ้า แต่มีขนมนะคะ
อ่ะตอนนี้เส้นยายสมัย
แบ่งแบ่งกัน แบ่งแบ่งกัน
แย่อยากกลับโนเด้ออยากกลับโนเด้อกันจะละจ้า ติ๊กมือเลย
อะไรเข้ามาอีกล่ะ
หมดแล้ว
ในตัด <laughs> ไอ้แต๊กปลอหาโอนเนี่ย
บอกอาบันบอก
เฮ้ย
โอ้ย
กำลังกับโนนะ
มันไม่จบจ้ะ
ทำหน้าฟินเลยต๊อกแต๊ก
จบไปครับ นี่จบก่อน
อร่อยมากค่ะไอ้แต๊กทำหน้าฟินมากเลยจ้ะ
สวยไหม โอ้ยยายมีประกันไง ไอ้ อันนั้นน่าจะจำจบอะไรเป็นอะไรกัน
กินอย่างมีความสุขค่ะ
จบ
โอ้โห โอ้โห กินยั่ว กินยั่ว เธอกินยั่ว ต๊อกแต๊กกินยั่วนะคะเนี่ย <laughs> อ้วนหลุดเดินทัวร์เลย อ้วนหลุดแล้วก็เดินทัวร์เลยนะคะ เดินไปเดินมาอยู่นะคะ พอดีเดินมาเจอตะกร้าขนมจ้า อ้วนก็เลยหยุดอยู่กับที่เลยนะคะ แต่เก็บพุงไม่อยู่แล้วนะคะ ดูไขมันขาหลังนะคะ ดูสังเกตไขมันที่ขาหลัง ห้อยตรงเตงอยู่เลย <laughs> จะหมดแล้วขนมในตะกร้าจะหมดแล้วไม่แบ่งพี่วันดีกินเลยเนาะ โน่ ไม่แบ่งพี่วันดีกินเลย พี่วันดียืนโยกอยู่ข้างหลัง แต๊กเอาไปแบ่งพี่ด้วยวะ ผมชี้นะคะ ตั้งเลยอะ
ดูไอ้แดงเอ้ย
ตัวก็แดงๆอยู่นะวันนี้เพราะว่าเล่นโคลนนะคะ
แดงเอ้ย
แดง ให้แต๊กกินก่อน
ดู
ผมตั้งเชียวค่ะ
บู ขอมือหน่อย
ฟินเลยค่ะ
ขอมือ
ทำตาฟินเลยนะคะ
ขอมือ
อร่อยมาก เอาหมดแล้ว ไปเข้าบ้านเลย
ขอบคุณค่าด้วยมาเนี่ยมาเนี่ยมามา
ขอบคุณค่าเร็ว
ขอบคุณค่าสวยๆแล้วขอบคุณค่าสวยๆแล้วขอบ
ขอบคุณค่าสวยๆนี่
ขอบคุณค่าสวยๆแล้วขอบคุณค่าบนสูงเลยบนสูงด้วย
ยกมือด้วยหว่ายกมือด้วย
ยกมือด้วย
<laughs>
ยกมือด้วยบนสูงแล้วมา ยกสองขาขึ้นสูงเลยยกสองขาสูงเลยยกสองขาสูง
อายกสองขา อายกสองขาทำยังไง โอ
เต็มมือ้เล
ย โอ้ยกินอิ่มแล้วก็ขี้เกียจ
ยกินกิน กินแล้วเกียบ
ใช่แล้วค่ะ